ตำรวจวังสมบูรณ์จับกุมผู้ต้องหาค้ายาบ้า ของกลางยาบ้า 20 เม็ด ตำรวจวัฒนานครไม่น้อยหน้า จับกุมผู้ต้องหาค้ายาบ้า ได้ของกลางยาบ้า 60 เม็ด ตำรวจคลองลึกจับกุมผู้ต้องหาพรบอาวุธปืน ของกลางปืนพกสั้นกึ่งอัตโนมัติขนาด 9 มม และกระสุนจำนวน 2 นัด ติดตามรายละเอียดได้ใน www.sakaew.police.go.th หรือ Facebook Fanpage ตำรวจ Srakaew หรือช่องทางอื่นๆด้านล่าง